สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชคอ่างทองค้าไม้นะครับ เราวันนี้มาเสนอเสาคานสำเร็จนะครับ ที่ทางโรงงานเนี่ยได้เพิ่มรูปแบบ ในการประกอบ แล้วก็ทำให้ประกอบได้ ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนายช่างด้วย
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมในช่างพวกผู้ควบคุมงานครับผม
นะฮะ ครับผมนะฮะ ก็จะนำเสนอแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูการประกอบกันก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะฮะ ไปดูกันก่อนครับ
ครับผม
โอเค ทางเหล็กเหล็กเหล็กที่มืออะเหล็กเส้นเอาออกอะมันคาไว้เฉยๆมันตั้งระยะแล้วเอาออกเอาออก เลื่อนไปนู้นหน่อยเลื่อนไปนู้นหน่อย ไปนู้นหน่อย ไปนู้นหน่อยนิดหน่อย อ่าเนาะโอเคนอนนิดนิดนึงอีกนิดนึงไปนิดนึงนอนนิดนิดนึงอ๋อเอาสลิงย้อนมาค่อยๆเลียเลีย เลียเลยค่อยๆค่อยๆอ่าใจเย็นใจเย็น อ่าช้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 าๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแบกไปตรงนี้แบกไปตรงนี้ อ้าว เอาวางมา
เนี่ย เออเหล็กไว้อย่างนี้ครับ อ่าเส้น ผ้ามันจะ ยาวติด
ครับ จากหลังการติดตั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ ช่างผู้คุมงานกันว่าระบบนี้เป็นไงบ้างนะครับ เอาครับนายช่าง
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับนายช่าง หลังจากการประกอบไปแล้ว
วันนี้มาดู ครับเป็นตัวคานของเอ่อยี่สิบคูณสามสิบครับผมแล้วก็มีคานฝากแบบผม
ครับผมที่เรา
ฮะมาใกล้ๆเลยครับ
ไปดูพาพาไปดูใกล้ๆหน่อยครับ
ครับผม
นายช่างลองไปที่ใกล้ๆหน่อยฮะไอตัว หูช้างก่อนเอาหูช้างก่อน
อ่า
เอ่อไปหูช้างก่อน
ตอนเนี้ย
อ่าครับผม
เราเพิ่มดีไซน์เป็นหูช้างฮะ
ครับ
มารับ ช่วงเสาเรื่องการวางเรื่องการถ่ายน้ำหนักครับผม
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้การติดตั้งง่ายขึ้นเยอะไหม
ง่ายง่ายมากเลยครับผมเพียงแต่ว่าเสาเนี่ยให้มันได้ระดับ
อ่า
ให้มันได้ดิ่ง
คืออย่างน้อยก็ตั้งเสาให้ได้ไอตัวระดับก่อน
ครับผม ครับผม
ครับ แล้วมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว
แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง
เอ่อเรื่องคานซอย
ครับมีหูช้างมารับครับผม
ครับ ครับ ก็ทำงานได้สะดวกขึ้นนะ
ครับผม
แล้วการวางเองก็ค่อนข้างจะแน่นหนาครับ
ตอนนี้เราที่เราวาง ห้าชิ้นในเนี่ยเพิ่งจะไล่ไล่เชื่อมหมายว่าเราวางวางวางครับ
ก็เพิ่งวางไปก่อนแล้วก็ไล่เชื่อมทีหลังอีกทีหนึ่งอ่ะฮะ
ครับ เพราะว่าด้านเสาคานเนี่ยก็ไม่ต้องประหลอดใจว่ามันจะมันจะตรงฮะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับฐานเสาเราวาง ตรงมันก็ตรง นะแล้วก็ตัวนี้ก็คือด้านนี้คือเชื่อม
ครับ ก็เดี๋ยวเชื่อมอีกทีหนึ่งเชื่อมล็อกอีกทีหนึ่งครับก็ทำให้การวางง่ายขึ้น
แล้วก็มาเก็บงานหน่อย ครับ ครับผม
ไวขึ้นครับ
ไวขึ้น
สำหรับช่าง
เอ่อพามาดู footing ครับ ตัวเนี้ย
ครับ
เราทำโชว์ให้ดูว่า footing สำเร็จครับผม
ครับ
ฮะเราวางแล้วก็คือ เอาเสาตั้งแล้วก็หล่อล็อกเลยครับ
หล่อล็อกเลยครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเก็บงานอีกทีนึง
ตอนเก็บงานดีๆว่าเวลาฮะขั้นตอนการประกอบแล้ว
ครับว่า
เก็บงานแล้วแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
งั้นก็ขอบคุณครับนายช่าง
ครับเชิญติดตามด้วยครับผม
เดี๋ยว ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับ อ่า เราได้ดูการติดตั้งเสาคานสำเร็จนะครับ ที่ทางโรงงานได้ออกแบบมานะครับ ตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดในการเตรียม อ่า พวกเหล็ก
เป็นชิ้นงานนะครับผมเราว่าเราต้องเริ่มกันยังไงครับผม
ชิ้นงานที่อยู่ใน ใช่ครับ ใช่ครับ อยากจะให้นายช่างอธิบายเลยครับว่าไอ้ในคานสำเร็จเนี่ยเหล็กเราเนี่ยเตรียมยังไง
ครับอ่าดังเดี๋ยวจะขึ้นรูปเลยนะฮะคือเหล็กเนี่ย
นะฮะ ครับ
ของเราจะใช้เหล็กเหยียดนะฮะเป็น เอส ดี สี่สิบ
ครับ
เป็นเหล็กลงใหญ่นะฮะคือยาว สิบสอง เมตร คือเมื่อลูกค้า มีแบบมา แล้วเราก็จะทำตามแบบเช่นสามเมตร
ตามแบบ
สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร
ครับ
อันนี้แล้วแต่ของลูกค้านะ แล้วแต่ดีไซน์การออกแบบ
ครับ
แต่เหล็กของเราฮะจะยาวต่อเนื่อง ความหมายว่าเหล็ก
จะไม่ได้ตัด
เหล็กหลักเนี่ยจะไม่มีมาต่อฮะ
ไม่มีมาต่อ อ่า ครับ
เพราะว่าในส่วนของยกตัวอย่าง สี่ เมตร เราก็จะเป็น สี่ เมตรสี่เส้นล่างบน
สี่เมตรไปเลย
หรือจะใส่ หก เส้นอะไรเงี้ย ก็ ก็คือจะยาวต่อเนื่องนะ
อ่า
ไม่มีการมาทาบล่างทาบบนเอาเศษมาทาบ
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ เราก็ไม่เอาเศษมาต่อกันอีกทีนึง
ครับ เพราะว่าเศษ
อ่าฮะ
เศษในการตัดเนี่ย เราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราต้องใช้ครับผม
ครับ
เราก็บริหารจัดการมันได้
อ่าฮะ ใช่ครับ
ฉะนั้น จะการันตีได้เลยถึงเรื่อง ความแข็งแรงฮะมันจะไม่มีรอยต่อ
ครับ ได้เลยครับ
ครับผม แล้วก็การเสริม ฮะ
ครับ
การเสริมของ
อ่า อย่าง อ่า
ครับ
อ่า ฮะ ก็อย่างในรูปนะครับที่ประ- ประกอบไปมันจะมีหูช้างขึ้นมาด้วย
ครับผม
อ่ารับคาน อยากจะให้อาช่างอธิบายนิดนึงว่า
ครับ ครับ
หูช้างเราเนี่ยเรามีเหล็กอะไรบ้าง
ครับผม
อ่าฮะ
จะมีเสริมนะฮะ คือแล้ว แล้วแต่ ลักษณะของ ของเสานะฮะ เช่น สองทาง สามทางสี่ทาง
ครับ
เราจะ
ก็คือ
ฝากเป็นหูช้างเลยฮะ อย่างอย่างในรูปเลยครับผม
ครับ
ฝากเข้าไปแล้วเราก็เทแล้วก็หมุน
เราก็มีแบบเป็นทุกมุมเลย
ครับทุกมุมเลยลักษณะ
อ่า ได้หมดครับ
ฮะ ต่อมุม
ครับผม
ครับผม แล้วก็
แล้วก็ส่วนในเรื่องคานซอยที่ว่า
คานซอยที่มีบ่า
อ่า ที่มีบ่ารับ อ่าฮะ
ฮะ เราก็จะมีฮะเสริมอย่างในรูปแหละครับ อย่างที่เพื่อนๆดูได้เลยครับ
ครับ
คืออย่างในรูปเนี่ยเพื่อ เพิ่มความแข็งแรงการถ่ายน้ำหนัก
แข็งแรงอ่าฮะ ครับผม
ครับผม
จากเมื่อก่อนที่ว่าเหล็กต้องไปฝากกับคานหลักไว้แล้วก็มาเย็บอ่า
ครับผม
มันอาจจะดูไม่สวย
ครับ
อ่าฮะ
คือทางเราเนี่ยเวลา ผูกเหล็กเตรียมเหล็กเรียบร้อยฮะเราจะเชิญ
ครับ
owner
ครับ
เจ้าของงานเพื่อนผู้รับเหมา
ครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ
มาตรวจครับ
มาตรวจก่อน
มาตรวจก่อนว่าเออตามลักษณะตามแบบเหล็กยืนอย่างนี้ถูกต้องไหมเหล็กเสริมอย่างนี้ไหมแอดได้ไหมของปลอดนะฮะ
ครับผม อะฮะ เพื่อความสบายใจด้วยก่อนส่ง อาครับผม
ครับ
แล้วก็มาในเรื่องการติดตั้ง
ครับผม
เดี๋ยวช่างคิดว่ารูปแบบนี้ติดตั้งเป็นไงบ้างครับ
รูปแบบเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะฮะคือวางการวางเสาเทล็อกเรียบร้อยเนี่ยคานห้าชิ้นเนี่ยวางก่อนโดยที่ไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับคือเขาวางบน
ครับ ก็คือวางไปก่อนได้เลยได้บะ
บ่าได้เลย
ในที่ตรงบ่าได้เลย
ได้บ่าได้เลยครับผมจะทำให้การวางไวแล้วก็การลาดเอียงนะ
ครับ การติดตั้งก็คือไวขึ้น เห็นเห็นได้ชัดเลย
ไวเราไม่ต้องมีป๊อปมาค้ำนะฮะ
อาครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ก็ลด
คือ
ลดส่วนไอ้ตรงงานตรงนั้นขึ้นมาได้เยอะเลยครับครับ
เยอะแต่ว่ากรณีที่ที่สแปนที่มันยาวขึ้นเราก็ต้องมี safety อีกทีหนึ่งก็คือต้องรับอีกทีหนึ่งแต่ที่ทำเป็นโมเดลให้ให้เห็นเนี่ยว่าเวลาใช้งานจริงนะการประกอบ
ครับผม อะฮะ ครับ อะฮะ
นะฮะว่ามันเป็นยังไงครับผม
ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ส่วนในคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวจะพาไปชมการติดตั้งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ตามเบอร์หน้าคลิปได้เลยนะครับ เหมือนเดิม
ครับผม
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับในช่างที่พูดคุย
ครับผมครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับเช่นกันครับผมครับครับสวัสดีครับ